เป็นเรื่องจนได้สนยุคในทองประกายแสดเล่นถึงจนดราม่าแล้ว ฉากนี้มันเกินไปออนแอร์ไปแล้ว เก้า อี พี สำหรับละครเรื่องทองประกายแสดของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นำโดยนางเอกมากด้วยฝีมืออย่างใบเฟิร์นพิมชนกที่จะมาตามหารักแท้เพื่อทำให้ชีวิตของตนเองนั้นดีขึ้น โดยเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมาบอกเลยว่าสนุกเข้มข้นสุดๆ และฉากที่เป็นกระแสฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นฉากที่สารวัตรรับบทโดยสนยุคเลิฟซีนเดือด ทองใบเฟิร์นพิมชนกฉากนี้ทำเอาแฟนๆพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นฉันอึ้งบทบาทนี้ของพี่สนมากๆขนลุก และบางคนก็บอกว่าทองไม่ได้ตะลึงกับรถรักของสารวัตรหรอกค่ะ แค่งงๆว่าทำไมเสร็จไวด้วย บางคนก็บอกว่าสนเล่นได้จุกมาก บางก็บอกว่าโรคจิตเนี่ยทีแรกไม่ชอบเฮียนะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันมิดแย่กว่าเดิม ขี้อิจฉา แม้ว่าจะมีคอมเมนต์ดราม่าเบาๆ แต่ก็ต้องชื่นชมว่าทั้งสนและใบเฟิร์นนั้นแสดงได้ดีจริงๆเลยค่ะ และยังมีบางคนเสริมว่าจริงๆแล้วจบตรงโต๊ะสั่นก็พอไหมอะที่เหลือมันแรงไปดูมีศิลปะน้อยมาก และก็บอกว่าคุยกันแบบไม่อายเลย ละครแบบนี้เด็กห้ามชมนะ ค่ะก็เป็นความชอบและกระแสของละครกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบละครแนวนี้ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ